ตรงกลางนี่อ่ะโอเคสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาทีเย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก แล้วนะครับผม วันนี้มาดึกนะก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงไม่ดีแน่ๆเลยเดี๋ยวนะเปลี่ยนไมโครโฟนนิดนึงนะครับ ฮัลโหลหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเสียงดีขึ้นแล้วแน่นอนนะครับโอเคมีท่านที่มาเข้ารับชมรับฟังกันแล้วนะครับผมโอเค เสียงน่าจะดีนะหมอขออนุญาตเริ่มเลยนะครับวันนี้มา รีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ คือในชื่อ คลิปเนี่ย <laughs> เขียนยาวไม่ได้นะครับเขียนยาวแล้วลง YouTube ไม่ได้นะครับก็เป็นสั้นๆนะครับ ย่อมาจากอันนี้นะ เคล็ดลับที่จะทำให้ใครๆบอกคุณว่าที่อธิบายเมื่อกี้เข้าใจง่ายดีจังนะครับ เหตุผลที่หมอเลือกอ่านเล่มนี้ก็เพราะว่าแน่นอนครับ เราต้องคุยกับ คนนะทุกวันนะครับทุกเมื่อเชื่อวันคุยกับคนไข้นะ คุยกับ ทำการแพทย์เป็นนาทีนะครับบรรยายต่างๆมันคือ รู้สึกว่าเป็น skill ที่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นเล่มนี้ปุ๊บก็เลย ซื้อทันทีนะครับซื้อทันที ช่วงนี้ซื้อหนังสือเพิ่ม skill เยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะ skill ในการอ่านหนังสือ <laughs> ให้จำได้ อ่านแล้วถ่ายทอดได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอ่านแล้วถ่ายทอดได้นะครับ หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับการทำสไลด์การทำ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะช่วงนี้ก็เป็น skill ที่กำลังเรียนรู้อยู่นะครับหวังว่าจะฝึกฝนให้ได้ดีกว่านี้นะครับอ่ะโอเค เมื่อกี้อ่านชื่อแล้วนะครับโดยอัสดะ ซุงรุนะครับ สำคัญคือเขาเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือขายดีเลย เทคนิคสรุปทุกอย่างลงในกระดาษแผ่นเดียวที่ฉันได้เรียนรู้มาจากโตโยต้านะครับ เขาเป็นใครนะครับ ประวัติผู้เขียนนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเป็นบริษัทประธานบริษัทนะ Ichimai Framework นะครับก็คือภาษาอังกฤษก็คือ One Sheet Framework นั่นเองก็คือเขียนบนกระดาษแผ่นเดียวสรุปทุกอย่างบนกระดาษแผ่นเดียวนะครับ เป็นบริษัทสัมมนาและฝึกอบรมในหัวข้อการจัดระเบียบความคิดการสื่อสารและอธิบายให้เข้าใจง่าย สำหรับคนที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ประสบปัญหาดังนี้เช่น อธิบายให้ลูกค้าลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อธิบายให้คนในบริษัทเข้าใจไม่ได้ อธิบายได้ไม่เก่งนี่คือกลุ่มเป้าหมายของ ของบริษัทของเขานะครับนะ โอเค เขาเกิดที่นางโงย่าทำงานจังหวัดไอจินะครับจบม.ปลายจบมหาวิทยาลัยนะจบปริญญาตรีนะครับ ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียแคนาดานะครับ แล้วก็สำคัญคือหลังจากนั้นเนี่ยเขากลับมาทำงานที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์นะครับ เขาได้รับมอบหมายให้ประจำอยู่ฝ่ายขายส่วนการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ให้ดูแลเว็บไซต์ของบริษัทนะที่สำคัญครับเขาทำแล้วก็ปรับปรุงเนี่ยจนเว็บไซต์ของบริษัทเขาเนี่ย ได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่งในญี่ปุ่นโอ้สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะย้ายไปทำงานที่บริษัท โรงเรียนนะสอนธุรกิจโกบิชนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมาตั้งบริษัทของตัวเองนะฝึกคอร์สอบรมเกี่ยวกับ วิธีคิดถ่ายทอดกระดาษแผ่นเดียวนะครับ One Sheet Framework นะครับแล้วก็ มีคนเรียนแล้วกว่า ห้าพัน คนนะครับผลการประเมินส่วนใหญ่เนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็หนังสือของเขาเนี่ยก็เป็นหนังสือขายดีนะครับ ได้รับการตีพิมพ์ไปแล้วห้าภาษา นะครับห้าประเทศทั่วโลกนะครับแน่นอนประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนะครับ อันนี้คือประวัตินะนะครับ มาบอกเลยเคล็ดลับ บทนำอันแรกนะครับบทที่หนึ่งทำไมถึงอธิบายไม่รู้เรื่องนะสามสาเหตุหลัก บทที่สองคืออะไรคือองค์ประกอบของการอธิบายให้เข้าใจง่าย อันแรกก็คือ อธิบายไม่รู้เรื่องเพราะอะไรนะอันที่สองคือทำไงให้เข้าใจง่ายนะครับ อธิบายบทที่สามนะครับวิธีอธิบายให้เข้าใจง่ายโดย ยึดสามเป็นหลักนะ magic number นะยึดสามเป็นหลัก นี่เองฮะ สามบทสั้นๆนะครับจบแล้วเล่มนี้นะครับโอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตอ่านหน่อยนะครับ โอเคคุณหมอมาดึกเลยนะครับ คุณณัฐวุฒิสวัสดีคุณพิซซี่บอกอ๋อเตรียมรอดูหงีเหลาเนาะ คุณคุณวรการหมอมาดึกเลยนะครับ จริงคุณตี ตีราชาสวัสดีครับโอเค เขาว่าหลักสามหลักการง่ายๆนะครับที่สรุปไว้ อันที่หนึ่งนะครับคือ เดี๋ยวนะ เปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าสรุปก่อน สามอย่างนะครับเหตุผลเพราะว่า หนึ่ง ที่อธิบายไม่รู้เรื่องนะหนึ่ง เพราะเราเนี่ยไม่ได้ใช้คำกระทำ เราใช้คำกริยาแทนอันที่หนึ่งเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหมอจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับหนึ่งเพราะเราใช้คำกระทำ เออไม่ได้ใช้คำกระทำนะเราใช้คำกริยา อันที่สองคือมีปริมาณมากเกินไป นะครับและอันที่สามคือ อธิบายแบบเหวี่ยงแหนะครับสามอันนี้นะแค่นี้เองครับ เขายึดหลักสามเหมือนกันนะครับ ข้อแรกคือไม่ได้ใช้คำกระทำคืออะไร คือเวลาเราพูดเราบรรยายเนี่ย เราพูดคำกริยาจริง แต่ว่านะ แต่ว่า เราเนี่ย อธิบายไม่ลึกพอ คำกระทำที่เขาบอกเนี่ยคือบอกไปเลยให้ทำอะไร ซึ่งมันชัดเจนกว่าคำกริยาทั่วไป นะครับ ใช้คำนี้นะ คำกริยาอาจจะเป็นคำที่กว้างเกินไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เขาบอกว่าวิธีพูดอธิบายให้ได้ดีนะ ต้องใช้คำกระทำ อันที่สองครับ อันนี้คือปริมาณเยอะเกินไป นะครับ ก็คือ พูดทุกอย่าง ที่อยากบอก เขาบอกจริงๆมันเยอะเกินไป ผู้ฟังเนี่ย รับสารเยอะขนาดนั้นไม่ได้นะครับ เอาเฉพาะแค่ใจความสำคัญเท่านั้นพอนะครับ อันที่สามคือเพราะอธิบายแบบเหวี่ยงแหนะครับ แบบเหวี่ยงแหเนี่ยก็คือไม่มีโครงสร้างพูดไปเสียซะทุกอย่างนะครับนะ ไม่ยอมอธิบายแบบคัดสรรไม่ specific นะประมาณนั้นนะครับ เพราะนั้น ถ้าอยากที่จะอธิบายให้ได้ง่ายก็คือไม่ใช่สามแบบนี้นะครับนะ ก็คือว่า หนึ่ง ไม่เป็นมนุษย์กิริยาต้องเป็นมนุษย์กระทำอันที่สองต้องไม่ใช่มนุษย์ล้นเกินนะครับ ไม่ใช้ปริมาณที่มากเกินไปเอา magic number เฉพาะเลขสาม และอันที่สามคือ ไม่เป็นมนุษย์เหวี่ยงแหก็คือต้องมีเค้าโครงนะครับบอกเป้าหมายเฉพาะเจาะจงให้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมหลักสามข้อแค่นี้เองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกเนี่ยครับเทคนิคก็คือยึดเลขสามเป็นหลักนะครับ จะทำอะไรจะอธิบายอะไรก็บอกแค่สามข้อนะครับไม่ต้องเยอะกว่านั้นหรือว่าถ้ามีเยอะกว่านั้นก็แบ่งย่อยลงมาอีกก็เป็น ข้อที่หนึ่ง สามข้อย่อย ข้อที่สอง สามข้อย่อยข้อที่สาม สามข้อย่อยอย่างนี้เป็นต้นเต็มที่ก็เก้าอย่างนะครับ ก็เล่มนี้นะครับอ่านและชอบมากเลยคือคิดว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอย่างไรก็ดีตัวหมอเองก็ต้องฝึกฝนแหละนะครับในการอธิบายคนอื่นให้เข้าใจได้ง่ายนะครับผม สรุป ถ้าอยากอธิบายให้คนอื่นเข้าใจง่ายๆจริงๆนะ สามอย่างนะครับอย่าเป็นสามอย่างนี้คือหนึ่ง อย่าเป็น มนุษย์กิริยา อันที่สองคืออย่าเป็นมนุษย์ล้นเกิน และอันที่สามคืออย่าเป็นมนุษย์เหวี่ยงแหนะครับเลิกสามอันนี้ได้หมอคิดว่าเราก็จะสื่อสารกับคนอื่นได้ง่ายๆนะครับผม โอเค ก็เล่าสู่กันฟังนะครับในวันนี้เนาะ ใช้เวลาเกินมาหน่อย อ๋อมีคนบอกว่าเจอหมอในร้านกาแฟทุกวันไม่ไม่กล้าทักหรอครับ <laughs> ทักได้นะเจอกันได้นะคุยกันได้นะครับผม <laughs> โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ อยู่ด้วยกันดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ หมอก็ต้องขออนุญาต นอนหลับพักก่อนนะครับ พรุ่งนี้มี ผ่าตัดอีกนะครับสองรายเนาะโอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้ แล้วก็ยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ